ครับสวัสดีครับพบกับผมช่องแสบเงินพระ33ครับ วันนี้จะมาดูฟอร์ดครับ แต่ฟอร์ดไม่อยู่นะครับฟอร์ดไปทำผ้าใบ คลุมกันฝนก็ มาเจอดีแม็กครับ มาแทนที่ฟอร์ดครับ เดี๋ยวลองไปสอบถามช่างต้าดูนะครับ ว่าคันนี้ มาทำอะไรยังไงบ้างนะครับ รู้สึกเหมือนจะเคยทำไปแล้วครับ แต่เหมือนเจ้าของจะมาเพิ่มนะครับ ลองมาดูกันครับ ลองมาคุยช่างต้าดูครับ สวัสดีครับ ช่างต้า
สวัสดีครับ
คันนี้กลับมาทำอะไรครับ
ก็เพิ่ม15 นิ้วครับผม ขยับไม่ใช่เพิ่มเป็นขยับครับ จาก12เป็น15 นิ้วครับ
ครับ งบประมาณเท่าไหร่ครับ
งบประมาณนี้เป็นงาน แก้ครับผม30,000
งานแก้
ครับผม
อะไรครับ แก้อะไรบ้าง
แก้หมดเลยครับ แก้ตู้ซาวครับ
แล้ว
แล้วก็เปลี่ยนดอกด้วยเป็น15ด้วย
ครับล้ออุปกรณ์ power
อุปกรณ์ power เดิมครับ
เดิม
ครับผมเอา power ไปโม้แค่นั้นเอง
เอา power ไปโมนะครับ
ครับ
เปิดนะครับ เปิดนะครับ เปิดให้ชมนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
power คันนี้ใช้กี่ตัวครับ
อันนี้ใช้3ตัวครับ
3ตัวขับซับ
ครับตัวหนึ่งครับเสียงกลาง2ตัวครับ
ครับ ครับผมเสียงกลางทั้งหมดกี่ดอกครับ
เสียงกลางทั้งหมด14ดอกครับ
14 ดอกนะครับ
เป็น8นิ้วหมดเลยครับ
8 นิ้วนะครับ คันนี้มี mid low ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี ไม่เน้นครับ
ครับ ครับ
เป็นวิทายธรรมดาครับผม
ครับ แล้วคันฟอร์ดครับ
อันฟอร์ดวันนี้เอาไปทำผ้าใบครับ
คันฟอร์ดคันนั้นมีอะไรไปบ้างครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูนะครับ
ก็ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับต้องพรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
ครับ
ครับ
อันนี้ตู้ตีใหม่ยังครับ หรือยังเป็นตู้เดิม
ยังครับยังตู้เดิมอยู่เลย
อ๋อเพิ่งรื้อออกนะครับ
ครับผม
แผงประตูก็รื้อออกนะครับ
เรื่องหมดแล้วครับ
ทำใหม่หรือว่าไงครับ หรือว่าใช้แผงเดิม
ไอ้แผงเดิมครับแต่แก้เป็นทำงานสีครับที่นี่
อ๋อ เป็นงานปั้น
ครับผมจะขึ้น
สีโป๊
สีครับ จะใช้สี
คันนี้รถมาจากที่ไหนนะครับ
มินบุรีครับ
มินบุรีนะครับ
ครับผม
มินบุรีครับ แต่มาทำที่อยู่ที่หนองจอกระยอง
ครับ
อันนู้นเป็นรถ
ไม่ใช่น้องจอก อะไรไม่ใช่น้องจอกกรุงเทพนะ ถ้าน้องจอกระยองมาจากมินบุรี
ครับ ครับ มาจากมินบุรี อันนี้ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านู้นเป็น โลตัสนะครับ โลตัส
โลตัสเอ็กเพรส
ตลาดเอกสินนะครับ โลตัสเอ็กเพรส ด้านหน้าเป็นถนนสุขุมวิทนะครับ โค้งสุจิระนะครับ คันนี้ภายนอกก็มีล้อแม็ก ส่วนตัวเครื่องก็ยังเดิมๆอยู่ครับ ไม่ใช่รถซิ่งอะไร เป็นสายบันเทิงนะครับ
เอ็มร้อยหายแล้วเอ็มร้อยอ่ะเหรอ
อันนี้ช่างโต๊ะครับช่างโต๊ะ อันนี้ใช้คู่นี้เลยใช่ไหมครับลำโพง ใช้คู่นี้เลยป่ะครับ
มาครับ15 นิ้วพี่
15 นิ้วคู่นี้เอาออกนะครับ เปลี่ยนเป็น15 นิ้ว นี่นะครับ ก็อยู่ในช่วงกำลังรื้อนะครับคันนี้เป็นสายบันเทิงนะครับ
ฝนตกโอ้ยหมายก่อน
วันนี้ฝนตกนะครับ ก็จะแฉะๆหน่อยครับผม ครับก็ยังไงคลิปนี้เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ครับยังไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มารอดูคันฟอร์ดกันนะครับ มาดูว่าฟอร์ดคันนั้นมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับตอนนี้ไปจอดทำผ้าใบคลุมกันฝนอยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างต้าบอกจะส่งงานแล้วครับก็เดี๋ยวมาติดตามดูครับ สำหรับคันฟอร์ดนะครับฟอร์ดเรนเจอร์นะครับ Open Cab ทำในกระบะเหมือนกันนะครับผม ยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องแสบเนื้อผ้า33ครับผมสวัสดีครับ